สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อต Channel ครับผม ปั๊มน้ำมันบางจากเส้นสุพรรณนะครับ นี่ครับเราจะมาดูการหลับการนอนของ รถบรรทุกกันครับนี่เป็นรถอีซูซุครับผม ว่าวันนี้ผมจะนอนยังไงผมจะอยู่ยังไง รถผมสภาพกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ กลางคืนก็ มาจอดนอนตามปั๊มครับผมมานอนตามปั๊มมาเนาะ อยู่ที่เส้นสุพรรณครับผมอยู่ที่บางจากเส้นสุพรรณที่ ออกมาจากเส้นกาญจนาครับผม วันนี้ก็ได้อยู่ ที่ปั๊มเรียบร้อยแล้ว มาจอดนอนนี่เอาครับผมว่าพรุ่งนี้จะไปสิงห์บุรีก็เลย มาถ่ายคลิปให้ชมตอนกลางคืนกันหน่อยว่า จัดที่นอนกันก่อนครับ พอติดอะไรวะ หน้ารถก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับหน้ารถ มากางมุ้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเตรียมตัวนอนแล้วครับค่ำคืนนี้ หน้ารถมีอะไรมั่งเดี๋ยวจะให้ แล้วทางนี้ก็เป็นกระติกน้ำเครื่องเสียงนิมิกไว้สำหรับไลฟ์สดเป็นดีเจใน TikTok ครับผม นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวนอนกันก่อนพัดลมก็ มีตัวนึง นอนสบายครับผม นะขออนุญาตกางมุ้งกางอะไรกันก่อน นี่ครับสำหรับเรากางมุ้งกางอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแค่พัดลมตัวเดียวแล้วก็เย็นแล้วครับ นี่ครับ นอนง่ายๆครับผม อยู่กันง่ายๆครับผม วันนี้ก็จะมาให้ดูการหลับการนอนของผมนะครับผมก็จะนอนอย่างนี้ครับ นอนที่นอนก็ ทางนี้หันหัวไปทางประตูนี้ นี่ครับ อยู่กันง่ายๆครับผมใช้ชีวิตบนรถยังไงให้มีความสุข เราก็แค่ กินอยู่บนรถผม จะมีแบบ พวก เตาแก๊สปิกนิกนะอะไรหน่อยอย่างเงี้ย มีอะไรพอ ไว้สำหรับเผื่อไปกินกลางทางอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องอดตายเสือรถเสียกลางทางเงี้ย เนี่ยครับชีวิตบนรถมันก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับผม แค่เราอยู่แล้วมีความสุขครับเห็นไหม แค่ที่นอนแค่นี้ชีวิตมันก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายเลยครับ ไม่จำเป็นต้องหรูครับผม ขอแค่เราอยู่แล้วสุขใจก็คลิปนี้ก็ออกจะ อยากจะฝากพี่น้องทุกคนด้วยนะครับว่า ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม ที่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาและ ทักทายไปยัง YouTube สำหรับเดือนนี้ผมก็จะเดินหน้าเต็มที่ ได้ถ่ายทำคลิปมาให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ชมนะครับ ผมก็จะเดินทางไปไหนมาไหน ผมก็จะถ่ายแบบตามสไตล์ของผมนะครับ ผมจะถ่ายตามสไตล์นั่นแหละ ตามสไตล์แบบที่ผมถ่ายมาแบบเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะไปหาคนนั้นคลิปคนนั้นทีคลิปคนนี้ที มาให้ชมเรื่อยๆครับผม เพื่อสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องทุกคนได้ชมกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม นี่แหละครับบรรยากาศการนอน การกินอยู่บนรถ ใช้ชีวิตง่ายๆครับ อยู่แล้วสุขใจอยู่แล้วสบายใจแล้วก็มีความสุขครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบายบายราตรีสวัสดิ์ทุกคนขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดให้กำลังใจกันทุกคนเรื่อยมานะครับ ผมจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุด วันนี้ก็ ให้ชมแค่นี้แหละครับบ๊ายบายเจอกัน พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะพาไป ชมคลิป วิ่งสิงห์บุรีนะพรุ่งนี้จะพาถ่ายคลิปให้ดู จะเริ่มทำเดินหน้าเต็มตัวแล้วครับ เดือนนี้สำหรับพักมา1 เดือนนะครับสำหรับพี่น้องอาจจะ สงสัยไปว่า เอ้าบ่าวก็หายไปไหนมา ทำไมไม่เห็นค่อยลง YouTube เลย ผมไป ล่อนเล่อยู่ใน TikTok ครับผม ในระยะเวลา1 เดือนเพื่อพัก YouTube ก่อน และตอนนี้ผมก็จะมาเดินหน้าเต็มกำลังครับผม ไม่ว่าคำพูดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นจะไม่ทำร้ายจิตใจผมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมจะไม่เก็บมาคิดแล้วครับ ก็ฝากผลงาน ไว้ด้วยนะครับ หนึ่งแรงของท่านคือหนึ่งกำลังใจของผม บ๊ายบาย